เอาละค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นานานะคะ ก็อยู่กับครูชาหรือว่าครูใหญ่แห่งค่ายมวยแห่งนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูค่ะก่อนอื่นต้องถามกันเลยว่าค่ายมวยแห่งนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
อ๋อเดิมทีก็มาสมัยผมเรียนม หก อะผมชอบมวย
ค่ะ อืม
ผมเรียนอยู่ม หก กันสิงห์บุรีเนี่ย ผมก็ฝึกกันเองโดยไม่มีครู ฝึกจน
อืม
เรียกว่าใช้ได้ขึ้นชกก็ชนะกันมาเรื่อยๆก็ต่างคนนี้มีเพื่อนผมอยู่คนประกายแก้วลูกโซโก
ค่ะ
ถึงเป็นแชมป์แบบนั้นแต่ผมไปไม่ถึง เพราะด้ามมันเสียซะก่อน
อืม อืม
ผมก็ต่ออยู่แถวบุรีสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองนะฮะ แล้วพอ เข้ามาผมก็เป็นทหาร พอเป็นทหารเสร็จผมก็ไปรบเวียดนามกลับมา แต่ก่อนจะไปรบเวียดนามผมก็มีลูกอยู่คนหนึ่งสามคนนะนะ
ค่ะ
ก็มีเนี่ยครูก้องคนที่อยู่ที่เนี่ยครูก้องเนี่ย
เป็นครูอีกท่านหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เกิดมาปีหนึ่งศูนย์
ค่ะ
ผมไปรบหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองกลับมา หนึ่งสามก็บรรจุข้าราชการอยู่จังหวัดลพบุรี
ค่ะ
นะ คราวนี้พอไปอยู่ลพบุรีปั๊บเพื่อนก็รู้ว่าผมเป็นมวยบอกเฮ้ยมึงตั้งค่ายมวยใช่ไหม
อืม
พอดีช่วงนั้นผมอยู่ที่สลัมดินแดงเนี่ย
ค่ะ
ปีนั้นนะผมอยู่ที่สลัมดินแดง ผมก็ตั้งเลย ใช้ว่าศักดิ์รุ่งเรือง
ค่ะ
เนี่ยคือผมชาญศักดิ์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วนามสกุลผมรุ่งเรืองผมก็เออเอาศักดิ์รุ่งเรืองเพื่อนตอนนี้เป็นพันโทแล้วบอกเฮ้ยดีว่าศักดิ์รุ่งเรืองกับเราเอาผมก็ทำก็ทำอยู่ในสลัมก็ต่อยไปเรื่อย พอทำปั๊บที่บ้านเขามีงานลูกชายผมก็ไปชก
ค่ะ
แพ้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยเพราะว่าเจอมวยเขาเก่งกว่า
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
จากนั้นเราก็มานะเรื่อยเลย พอมาอยู่มาอยู่สลัมใช่ไหมสลัมดินแดงมันเป็นสลัมแล้วก็เออ เราก็คิดเอาเด็กเยาวชนเนี่ยมาฝึกดีกว่า
ค่ะ
เพื่อห่างไกลเพราะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยพูดง่ายแถวเนี้ยน้ำแค่แค่นี้นะ ขี้โลงขี้โคลนเต็มหมดนี่ถ้าพูดง่ายๆว่า
อ๋อ
อันธพาลเนี่ย
ค่ะ
พวกด้อยการศึกษามันเยอะ
อืม
สมัยอันธพาลนักเลงหัวไม้มันเยอะ เราก็ชักชวนให้เด็กมาเล่นกีฬาดีกว่า
ค่ะ
พอเรารักกีฬาตั้งสมัยเราเป็นนักเรียนใช่ไหม
ค่ะ
เราก็นำมาเนี้ยมาสอนเด็กสอนก็เป็นค่ายสักเรื่องมาเรื่อยๆก็ไปชกแถวสำโรง ไปทาง ตลิ่งชันเนี่ย ก็ต่ออยู่รอบนี้ตลอดไปเรื่อยเลย
ค่ะ
นะก็ทำมาเรื่อยๆอันนี้พอมาได้ขึ้นแฝกก็มาทำจริงจังเรื่อยมาเลย อันนี้พอทำมาก็เด็กก็มีน้อยแล้วผมก็สละสิทธิ์ผมก็ไปสอนอยู่ที่ญี่ปุ่นยี่สิบปี
ค่ะ
ผมเป็นครูสอนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ
อืม ค่ะ
ยี่สิบปีแล้วผมก็ทำเยาวชนก็ปัญหามันเยอะ ผมก็แยกตัวออกมาก็ไปซ้อมอยู่สิบสามเหรียญปีหนึ่ง
ค่ะ
มาอยู่กับวันทรงชัยเวทีเมืองกรุงเทพสามปี
ค่ะ
แล้วก็กลับมาเนี่ยปีที่ห้าแล้ว
ค่ะ
เนี่ยกลับมาก็ เราเน้นเยาวชนห่างไกลยาเสพติด
ค่ะ
ดีกับเยาวชนเอาเวลาไปเล่นเกมไป มั่วสุมอะไม่ดีนะคือพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็สนใจก็มาฝึกกันเรื่อยบางคนพ่อแม่อย่างเนี้ยอย่างคุณมนัสเนี่ย
ค่ะ
ที่ที่แล้วเขาก็เห็นใจผมว่าเออรักกีฬาดีนะ
อืม
จัดมวยมาอาจารย์ออกให้สามหมื่นห้าเป็นมาได้ผมก็จัดไปเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย เราเขาก็ได้ชกทุกคนได้แสดงออกได้ชกหมด
ค่ะ
ปรากฏว่าส่งประกวดไปเก้าคน แพ้ซะสองคนชนะเจ็ดคนเนี่ยจัดตรงนี้ไปเมื่อยี่สิบเก้าผ่านมา ผสมสำเร็จแล้วก็มีคนหวังดีเขาก็พาผม พาให้ไปหาองค์ กรมวังผู้ใหญ่ในวัง
ค่ะ
นะเป็นระดับก็ ผู้ใหญ่
ค่ะ
ของเจ้าฟ้าชาย ก็ ในการต้อนรับดีการที่เราได้ทำตรงนี้มันเป็นความสุข
ค่ะ
เราเห็นลูกศิษย์เราเป็นคนดีว่างั้นเถอะ
อืม
ดีแต่เอาเวลาไปมั่วสุมไปอะไรมัน อย่าง น้องๆจะเห็นได้ทีมงานเห็นได้นะนี่วันนี้เพิ่งวันแรกนะปกติยี่สิบสามสิบคนเต็มหมดแล้ว
ค่ะ วันนี้คือบางคนกลับสงกรานต์
คือสงกรานต์ ครับผมในวันนี้วันแรกดูมอซีมาเนี่ยอย่างอย่างคนหน้านั่นอย่างนั้นนะยี่สิบกว่าควายตอนนี้เก่งมากเลยเป็นแชมป์สองสามเส้นแล้ว
ค่ะ
คือเด็กๆคนนี้มัน อยู่กับพ่อแม่อย่าดื้อ
ค่ะ
แต่เขากลัวผมผมจะเป็นคนดุหน่อยแต่ใจดี
<laughs> กลัวครู
ครับ
เอาอยู่
เพราะว่าเราต้องทำกติกา
ค่ะ
พ่อแม่อยู่เฉยๆเพราะพอพ่อแม่ตามใจอยู่เด็กไม่ได้ดีแล้ว
ค่ะ
ต้องปล่อยผม จะไปจะเห็นจะขออนุญาตจะไปซื้อแว่นต้องขออนุญาตเลยไม่ได้เพราะเด็กมันอันตรายข้ามถนนอะไรเงี้ย
ค่ะ
เวลาเราเดือดร้อน เราก็ต้องสอนทุกอย่างอะสอนทุกวันพฤหัสบดีเราต้องนั่งสมาธิ
ค่ะ
คิดแต่สิ่งดีๆคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยคือให้เขาทำแต่สิ่งดีๆ
ค่ะ
ให้เขาตั้งสติทำอะไรนะคิดก่อนนะแล้วก็ฝึกเขา ทุกวันพฤหัสเราจะต้องนั่งสมาธิ
ค่ะ
เนี่ย
เด็ก ๆ มาอยู่ที่นี่คุณครูสอนอะไรเขาบ้างคะ?
อ๋อ คือมันมีสองระบบหนึ่ง สอนอย่างพ่อแม่บอกว่าเอาแค่ป้องกันตัวนะเราก็สอนให้เขาต่อยหนึ่งสองเป็นให้ออกกำลังกายให้ยืดพื้นให้เล่นทุกอย่างอะคือให้ร่างกายเขาแข็งแรงแล้วก็ต้องการให้น้ำหนักเขาลดบางคนมาสี่สิบลงเหลือสามสิบห้า
ค่ะ
สามสิบหกฉันจะคือน้ำหนักเขาจะลด
ค่ะ
ถ้าอยู่บ้านเขาก็จะกินอย่างเดียวเลย พ่อแม่ให้กินอะไรบอกกินอยู่งั้นนะอ้วน
<chuckles> แล้วพ่อแม่ก็ตามใจด้วย ลูกอยากกินก็จะให้กิน <chuckles>
แต่เพราะอย่างนั้นไง ถ้ามาอยู่นี่ผมไม่ได้ถ้ามา
ค่ะ
ถ้ายังมาถึงเวลาห้ามซื้ออะไรมากินนะห้าม
อืม
เนี่ยผมทำความสะอาดคนเดียวผมจัดหมด
ค่ะ
ห้าม ถ้าบอก หยุด การซ้อมอ้าวเชิญจะไปซื้ออะไรกินเชิญแล้วก็มานั่งกินกันอะไรเงี้ยไปอย่างเงี้ยแต่ผู้ปกครองเขาก็มาส่งผู้ปกครองเขาก็มารับ
ค่ะ ค่ะ
บางคนอยู่ใกล้ๆก็กลับเอง
ค่ะ
ก็อยู่แค่นี้ ในการสอนนี่ก็ให้ผู้ปกครองเขาช่วยบ้างคนละเล็กคนละน้อยเพราะว่าแต่ก่อนผมเช่าที่เขาแพง
ค่ะ
แต่ผมลงทุนเป็นแสนเลยเนี่ยไม่ไม่มีใครมาช่วยผมหรอกแต่ผมทำด้วยใจรัก
ค่ะ
เนี่ยมันก็เหตุมันเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
หมดเพราะเด็กเราไม่เป็นไร พอเราก็ได้ออกกำลังกายก็เด็กไปอย่างเงี้ยมาผมจะแสดงเขาดูก่อนเพราะครูเนี่ยจะบอกเขาทำอย่างเดียวไม่ได้ครูต้องแสดงเขาดูก่อน
ค่ะ
คุณเห็นไหมอย่างเมื่อกี้ที่ยึดพื้นต้องยึดอย่างนี้นะเนี่ย
ค่ะ
เราก็ได้กำลังไปด้วย
เมื่อกี้มีลูกศิษย์ของคุณครูติดนายร้อย
รุ่นแรกรุ่นแรกให้ในร้อยให้ในร้อยในร้อยเลยเขาเลือกเอาทหารบก
ติดนายร้อยแล้ว ค่ะ อืม
วันที่ห้าก็ไปรายงานตัวก็ ไปเทส ไอเรื่อง
แล้วมาฝึกกำลังกับคุณครูต่อ
กลับกลับคือช่วงครึ่งเดือนเนี่ยเขารีบมาหาผมเลย ปกติเขาก็ไว้นานอยู่แล้วไงคราวนี้เขากลัวยึดข้อยึดพื้นอะไรเงี้ยซิทอัพอะไรเงี้ยไม่ผ่านอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ต้องมาหาผม
ค่ายที่นี่คุณครูตั้งมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อนี่มันตั้งมานานตั้งปีหนึ่งเจ็ดแล้ว
อืม
ตั้งปีหนึ่งเจ็ดแล้วแต่ว่าเราไม่ได้เอาจริงจังนะตั้งไปงั้นเนี่ยคือตั้งเนี่ยมันตั้งแบบลอยๆก็ตั้งกันสนุกสนุกอย่างเงี้ยอะไรก็ตั้งแต่ต่อไป
ก็ให้เด็กออกกำลังกาย
ตั้งก็ปีสี่สองเนี่ยนะ คือจะตั้งลอยไม่ได้แล้ว ค่ายมวยทุกค่ายต้องขึ้นทะเบียนตามพรบ
ค่ะ
พระราชกำหนดที่เอาไว้นะ ต้องขึ้นทะเบียนถูกต้อง ตั้งอยู่ที่ไหนใครเป็นเทรนเนอร์ใครเป็นหัวหน้าคณะใครผู้จัดการต้องถูกต้องตามกฎหมายทีนี้เมื่อนักเรียนเนี่ยเมื่อเรียนกับเราแล้วอยากจะชกเราก็หาที่จะชก พอชกได้ทีสักห้าครั้งเราก็บอกผู้ปกครองนะ ถ้าจะต่อยจริงก็ต้องให้เด็กขึ้นทะเบียนเพราะอะไรนะ
ค่ะ
เราลูกเขาไปชกเนี่ยถ้าลูกเขาเป็นอะไรไปเราผิด
อืม
คนเรามันไม่แน่อนุญาตให้ลูกไปชกแต่พอลูกแขนหักมันนี้ผมซวยเลยเพราะนั้นต้องได้รับความยินยอมจากพ่อแม่
ค่ะ
คือต้องขึ้นทะเบียนมวยถูกต้อง สมมติว่าไปชกรายการนี้เด็กเขาแขนหักปั๊บนะเราสามารถเรียกร้องได้จากโปรโมเตอร์ แล้วไปจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเขาก็ให้เรามีหลักฐานถูกต้องเป็นนักมวยถูกตามพรบกฎหมายมวยถูกต้องได้ถ้าเกิดเราไปต่อยเราที่เราไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็เหมือนมวยไปต่อยกันเล่นๆแล้วคนอื่นเขาไม่รับผิดชอบ
ค่ะ
อย่างนี้เราก็ช่วยค่าพยาบาลกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ย เงินทองได้หมดไม่ต้องกลัว
ครูขา เด็ก ๆ ที่คุณครูรับมาค่ะ คัดจากอะไร แล้วก็อายุเท่าไรคะที่เล็กที่สุด
อ๋อมาตรฐาน มาตรฐานคือเจ็ดขวบ
ค่ะ
ไอ้ยังตามกว่าเจ็ดขวบคือเล็กมากเราไปนั่งสอนไม่ไหวคือเจ็ดขวบเขาเริ่มรู้แล้วไง
ค่ะ
เริ่มรู้หัดต่อยหนึ่งสองหัดเตะหัดยืนนับก้างยาซ้ายขวาหน้าหลังเขาเริ่มรู้แล้ว
ค่ะ
เล็กมากเขาไม่รู้เขาก็จะเล่นสนุกไปงั้นเขาก็ไม่ได้อะไรเราก็บอกผู้ปกครองนะ ก่อนที่จะเอาเด็กมาซ้อมกับผมเนี่ยถ้าเล็กมากเขาเด็กไม่ได้อะไรแล้วเสียเงินห้าร้อยหกร้อยจะมาบ่นไม่ได้นะบางคนเขาจะได้เงินใช่ไหม เราก็ไม่ได้หลอกเขาแล้วต้องบอกตัดสินใจดีก่อนนะ
ค่ะ
คือเด็กต้องสมัครใจมาด้วยอย่าบังคับมาถ้าบังคับมาบางทีเล่นได้สามวันหนีแล้ว บางคนสมัครมาพ่อไม่มามาเองก็มีหลัง
คุณครูค่ะ แล้ววินัยที่คุณครูสอนเด็ก ๆในค่ายยังไงบ้าง
สอนเลย สอนวินัยนะ คิดดี ทำดีพูดดีประพฤติตัวดีเรียนดีกีฬาเด่นนะ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือเราจะสอนให้รู้จัก เสียสละ
ค่ะ
คือ รักการเรียนขั้นแรกขั้นแรกเราต้องรักความสะอาดที่สุดมาที่ต้องสะอาด สอง
ค่ะ
รักการฝึก นะ สาม การฝึกซ้อมต้องเชื่อฟังครูผู้ฝึกสอนดีหลายคน
ค่ะ
บอกให้วิ่งก็วิ่งบอกให้ยึดพื้นก็ยึดต้องทำตามนี้ อย่าบ่นพอสั่งร้อยทีบอกไม่ได้ต้องทำเพราะคำสั่งนี่มันไม่แน่นอน
ค่ะ
สั่งให้ทำคุณทำปั๊บอ้าวห้าทีพอใจพอหยุด
อืม
ที่มึงสั่งยี่สิบเห็นทำดีสิบทีหยุดแล้วพอแล้ว คือต้องทำตามคำสั่ง
ค่ะ
เขาไม่สั่งให้เด็กทำตายนะร้อยทีใครก็ทำไม่ได้แต่เราต้องสั่งให้เด็กทดสอบใจเด็กอะร้อยทียึดพื้นเลย หยุดอ้าวเอาสิบทีอ้าวพออ่ะแค่นี้คือสั่งให้เด็กรู้ว่าคำสั่งนี้แน่นอน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะ
ไม่ใช่ว่าสั่ง ห้าสิบ ทีปุ๊บ โอ๊ย ไม่เอาครู
ไม่ได้อย่าอ่อนแอทำครูเขายืนดูอ้าวพอแล้วอ๋อดีมากเลยอ่าจบไปแล้ว
ไม่ได้
คือเด็กที่โดดเชือกเพลินๆเนี่ยเดี๋ยวตกกระเจิงนะ หยุดอนุหยุดหยุดพื้นสิบ พลึบลงหมด คือกระตุ้นเด็กเนี่ยบางทีเขาจะคุยคือเด็กเนี่ยเหมือนจับปูใส่กระด้ง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมว่าทางนี้ออกทางโน้นว่าทางโน้นออกทางนี้ แต่เราก็ต้องใช้เสียงขู่
ค่ะ
ขู่ไว้ก่อน แต่อย่างอื่นไม่มีอะไรนะพอเด็กอยู่ๆไปเขาจะรู้เองว่าอาจารย์เขาใจดีแต่เสียงดังแต่เสียงผมหมด เช้าๆไปขายของแต่เสียงไม่มี
<chuckles> เหมือนกับเด็กๆ
ครับ
นะคะ
เนี่ย
แล้วอย่างงี้ค่ะ อย่างชุมชนแถวเนี้ยค่ะ เราจะมีชุมชนแออัดเยอะ จะมีแหล่งสังคมเยอะ คุณครูมีความเป็นห่วงเรื่องยาเสพติดยังไงบ้าง?
ผมเป็นห่วงแต่คราวนี้ผมจัดมาเนี่ยห้าหกครั้งแล้ว
ค่ะ
ทางหน่วยราชการเขาไม่เคยมาสนใจเออจะมาติดต่อเอออาจารย์ ดีนะมีอะไรให้ทางเขตช่วยบ้างอะไรบ้างหรือทางให้ผู้ใหญ่ช่วยบ้างไม่มีเลย
อืม
ไม่เหมือนสมัยก่อนนะที่ผมจะมาอยู่ตรงนี้นะผอ.ผมจำได้ละชื่อกำธรเลิศสินไทย อยู่เขตห้วยขวาง
ค่ะ
ท่านขอเงินจากปปสเนี่ยมาจ้างครูฝึก
ค่ะ อืม
ให้ผมไปฝึกอยู่เนี่ยเนี่ยอันนี้ไอ้ตัวนี้เลยเนี่ยมาจากชุมชนโรงปูนเลยผมไปฝึกตรงฐานรอยของตันน่ะ
ตอนนี้มาเป็นครูช่วยฝึกแล้วใช่ไหมคะเป็นครูฝึกแล้ว
มาช่วยผมมาต่อเยอะ คือผมต้องการเทรนเนอร์ก็เอาเขามาช่วย
อ๋อ ค่ะ
กลางวันเขาไปทำงานอื่นเย็นก็มาช่วยผมผมก็ให้เขาไม่มากอะสี่ห้าพันพอเพราะผมก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนเพราะเราไปเก็บเด็กมากก็ไม่ได้แต่เขาเขามาฝึกเพื่อออกกำลังกาย
ค่ะ
ไม่เหมือนที่อื่น เขาคิดเป็นชั่วโมงเลย อันนี้วันหนึ่งผมมาเลยสามร้อยอย่างนี้ อย่างเจริญทองเนี่ยดาราเขาไปกันเต็มแล้วเขาเก็บเป็นหมื่นๆอาหาผมเอาคุณฝึกวันนี้เอาแค่สามร้อยพอ
ค่ะ
เนี่ย
ครูขา ถ้างั้นถามว่าคุณครูอยากจะได้อะไรเพิ่มเติม อยากจะให้ อยากจะให้แบบว่าใครช่วยอะไรตรงไหนบ้าง
ผมก็อยากให้หน่วยหน่วยราชการมาช่วยนะอย่างน้อยก็ ให้ช่วยทำเรื่องถึงผู้ใหญ่เนี่ยว่าตรงนี้นะมีที่เดียวในดินแดงหรือมีที่เดียวในกรุงเทพก็ว่าได้
ค่ะ
เพราะที่อื่นเขามีแต่มวยอาชีพเขาสร้างหวัง การพนันมากกว่าอย่างผมนี่หวังให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติด
ค่ะ
ได้ออกกำลังกายแล้วอยู่บ้านเขาไม่มีเพื่อนมานี่เขามีเพื่อนเป็นสิบสิบเลย
เพื่อนดี ๆด้วย
เพื่อนดีๆด้วยอยู่ในวงที่เราดีคือเป็นเบ้าที่ผมหลอมออกไปก็เหมือนกันนบน้อมถ่อมตนเนี่ยมาเจอผู้ปกครองว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ คือเด็กจะแบบบางคนมาจากอุบลอุดรขอนแก่นนะ มาถึงเดินบื้อเลยว่ายังไม่เป็นเลย เฉย
ค่ะ
พ่อแม่สอนเขาก็เฉยแต่มาหาผมนี่ไหวมือสลันหมดเลย ต้องไหว้ต้อง
ใช่เห็นเด็ก ๆ เขาก็มีชั้นกันเองนะคะ ไหว้รุ่นพี่รุ่นน้อง
ครับมีครับผมฝึกไปหมดเลยต้องไหว้นะไม่ไหว้โดนเพราะว่าเราฝึกอย่างเงี้ยคือเด็กก็หัดทำตรงนี้แล้วต่อไปเขาไม่อายแล้วเจอใครเขาก็ไหว้เจอใครเขาก็ไหว้แล้ว มันมันวัฒนธรรมของคนไทยอะเจอก็ต้องสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณพี่ครับคุณแม่ครับสวัสดีครับคุณลุงครับหลักอย่างเงี้ยมันเป็นประเพณีด้วย เราได้สอนตรงนี้นะ ก็โรงเรียนนี่มาชมผมเนี่ยว่าโหอาจารย์สุดยอด
ค่ะ
เด็กและเด็กที่นี่นะ ผมบอกคุณนะว่า เรียนเก่งทุกคนเลย
อืม
แต่อย่างเงี้ยสามจุดเจ็ด สามจุดแปดสอบได้หมดเรียนเก่งๆนะไม่ใช่ว่าโกโลโกโสนะไม่ใช่นะแต่มันเสียอย่างคือติดเกม
ค่ะ
เกมเนี่ยรอบทิศเลย
<laughs>
ผมไม่เลี้ยวอันนึงเนี่ยถึงเวลาไม่มาผมขี่จักรยานคันนึงอะไม่เร็วนี่เราผมจะไล่ตีตามร้านเกมไปถามได้เลยตีกระจุยเลย
อืม <chuckles> ช่วยดูแลแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ช่วยเลยพ่อแม่มอบให้ผมเอาเต็มที่
โอ้ <chuckles>
ลุกบอกเดี๋ยวก่อนไปแล้วพูดลุกเลิก
ค่ะ
ไปซ้อมมวย พ่อแม่บอกช่วยหน่อยอาจารย์คือพ่อแม่เขาไม่ค่อยกลัวแล้ว คือพ่อแม่สมัยนี้นะเลี้ยงลูกได้เงินอย่างสมมติคุณเนี่ย มีบุตรสักคนหรือสองคนคุณต้องทำงานใช่ไหม
ค่ะ
ก็เงินให้ลูกไว้ไปนะลูกนะไปโน่นนี้ครับครับแต่พอแม่ไปทำงานเปล่าๆที่ลูกไปกับเพื่อนซะแล้วไปนั่งเล่นเกมซะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โทรศัพท์มาอยู่ไหนลูกอ๋ออยู่บ้านคุณแม่แต่ความจริงอยู่ร้านเกมเนี่ย
ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้มัน มันใช้ไม่ได้
ค่ะ
พูดง่ายๆว่า โกหกถึงพ่อแม่เนี่ยผมห้ามนะห้ามโกหกนะผมสอนนะ
อืม ค่ะ
มันบาปกรรมนะคือผมมีหนังสืออ่านให้ฟังบ้าง
ค่ะ
อ่า จะให้ดูเลยเนี่ยให้อ่านเนี่ยอ่านเลยเนี่ยพอคุณพ่ออย่างนี้เป็นไงแค่คิดจะฆ่าพ่อแม่กับบาปอะไรเนี่ยเราจะมีหนังสือประกอบให้อ่าน
ค่ะ ค่ะ
ใครเสียงดังขึ้นยืนอ่านเลยเอาอ่านให้ฟังก่อนแล้วนั่งสมาธิเก้าทีปั๊บเนี่ยผมก็จะเริ่มอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ดูคนไหนที่นั่นนั่นนั่งตัวไม่ตรงไม่ต้องนั่งงอไม่นั่งให้ตรง
ค่ะ
อยู่ให้ตรงให้แข็งแรงไว้
สอนทุกอย่าง
คำสอนทุกอย่าง
ค่ะ
ส่วนผู้ปกครองผู้ปกครองอยู่นี่คุยไม่ได้นะห้าม
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยปากนวีปิด
<chuckles>
จุดห้ามคุย ไม่ใช่บังคับเด็กบังคับผู้ปกครองด้วย
ค่ะ
เพราะปกติที่นี่นะ คำว่าเวทีมวยหรือค่ายมวยนะเขาไม่ให้คนบุญคนนอกเข้ามาหรอก
อืม
เพราะว่า วงการมวยเดี๋ยวนี้มันเสื่อมโทรมไปหมดสมัยก่อน
ค่ะ
อาจสมมติอย่างเงี้ยเด็กไปชกเนี่ยพอเด็กไม่ดีหน่อยก็ไปหาว่าเด็กล้มมั่งอะไรมั่งพอเด็กแพ้มากก็โดนไล่คือมันเสียเพราะฉะนั้นค่ายมวยเขาไม่ยอมให้ใครเข้ามานะ แต่ที่นี่เราเป็นค่ายเปิด ผู้ปกครองมาได้หมดแขกมาได้หมด
ครอบครัว
มาหมดเพราะเด็กก็ไม่ค่อยได้ไปชกถ้าไปชกก็ว่าใครรูปหนึ่งมานั่งคุยกันมาถามว่าต้องการอะไรมาอะไรมา
กีฬาเป็นหลัก
มาเล่นกีฬาดีกว่า ถ้าคนเราไปรับราชการถ้าไม่มีหัวใจเป็นกีฬารับไม่ได้แล้วครับใช่ไหมคือไม่รู้จักแพ้ชนะ
ค่ะ
จะเอาชนะอย่างเดียวใช่ไหมอ่ามาแพ้ชนะต้องให้อภัยมันชกกันเสร็จปั๊บลงมาเราเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
ไปเที่ยวด้วยกันได้ไปกินอะไรกันได้เนี่ยคือเด็กต่างค่ายเนี่ยลงมายังกอดกันเลย
ค่ะ
เออเราเป็นเพื่อนกันว่าอย่างเงี้ยรู้จักกันเนี่ยก็โทรศัพท์โทรหากันแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ได้เพื่อนไปเรื่อยๆ
ค่ะ ครูขา ผู้ปกครองที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะพาลูก ๆ มาสมัครต้องทำยังไงบ้างคะ?
ไม่ต้องมีอะไรมากเลยครับ คือพามาผมก็ถามว่า พ่อแม่มีอาชีพอะไรต้องถามก่อนอ๋อเพราะว่าพอมีเงินก็โอเคถ้าเกิดพ่อแม่หาเช้ากินค่ำเราก็ไม่รู้ทำยังไงอะเนาะ คุณต้องเสียเดือนละพันละห้าร้อยพอจะมีไหมต้องถามก่อน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า พูดง่ายๆเราไม่ได้ดูถูกเราต้องถามก่อนอยู่ใกล้หรือไกลเฉพาะจะมีเวลามาไหมเพราะเราเริ่มซ้อมมาตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ค่ะ
ถึงสองทุ่มครึ่งเราก็จะหยุด เราไม่มีการสอนพิเศษ
ค่ะ
พอสอนสอนเหมือนกันพอเป็นแล้วผมก็หัดเตะสอบเป็นแล้วเดี๋ยวขึ้นไปหามือเป้าหัดเตะหัดอะไรคือทีละขั้น
ค่ะ
ทีละขาขาเข้าไปเรื่อยๆสอนหัดต่อยหนึ่งสองไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะหัดหัดยืนกันเยอะซ้ายขวาต่อยหนึ่งสองออกซ้ายออกขวาออกหน้าหัดเต้น วิธีเต้นเราเที่ยวเราก็เราสอนทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ
สอนให้เขาเป็นนะเดี๋ยวเขาก็แสดงอะไรอย่าง ลักษณะ
ก็คือใครสนใจก็สามารถมาติดต่อได้เลยที่ค่ายโดยตรง
ได้เลยมาได้เลยคุณมาถึงก็เงินท้าผ้าใบมาคู่หนึ่งก็ผมจะมีเสื้อตัวเกงตัวอีกสามร้อยเดือนละพันสามพอเดือนที่สองผมก็แค่ห้าร้อย
ค่ะ
เนี่ย
อืม
ถือว่าอยู่ด้วยกันแล้ว
มีชุดให้ด้วย
ครับ ฝึกเขาทุกอย่างพร้อมหมด
ค่ะ
เผลอดีๆผู้ปกครองซื้ออะไรมาเลี้ยงกินเต็มค่ายเลย
อืม
เนี่ยอาทิตย์หนึ่งสองครั้งสามครั้งเนี่ยกินกันเต็มหมดเนี่ยดูจะสะอาดเนี่ยผมก็ทำความสะอาดผมเรื่อย
ค่ะ
ทำไม่ได้จัดระเบียบผมทำผมคนเดียวผมไม่ใช่ลูกศิษย์หรอก
ค่ะ
คือเราจะทำให้เขาเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
บอกอาจารย์แก่แล้วอาจารย์ทำให้ดู เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เธอจะต้องเอาไปปฏิบัติต่อไปเธอจะต้องไปมีครอบครัวเธอจะต้องไปรับราชการทำงานส่วนตัวหรือบริษัทแล้วแต่เธอต้องมีระเบียบ ถ้าที่ไหนไม่มีระเบียบอยู่ไม่ได้ ต้องจัดระเบียบซะก่อน ตามขั้นตามขั้นอย่างนั้น แต่ครอบครัวเราต้องมีระเบียบเธอก็มีฉันก็มีอย่างเงี้ยลูกก็มีทุกคนมีระเบียบในบ้านรู้หน้าที่ของตัวเอง
ค่ะ
พอคนมีระเบียบมันจะรู้หน้าที่เองถ้าไม่มีระเบียบมันจะไปมั่วหมดหรือจะเสียการปกครองครับ
คุณครูขา สุดท้ายค่ะ อยากให้คุณครูฝากถึงคุณผู้ชม
ครับผม
แล้วก็น้อง ๆ หนู ๆ ที่อาจจะดูอยู่ แล้วก็อาจจะหลงผิดคิดไปในทางที่ไม่ดีค่ะ คุณครูเชิญชวนให้เขามาเล่นกีฬากัน
ครับผมอ่าก็อันนี้เป็นโอกาสดีนะของทีมงานที่มาสัมภาษณ์ผมนี่นะฐานะผมเป็นครู ได้รับการ อบรมมาจากการกีฬาถูกต้องตามกฎหมาย ก็อยากจะเชิญชวนหนูๆน้องๆหลานๆเนี่ยมาเล่นกีฬากันเถอะ กีฬาเนี่ยพาให้ร่างกายเราแข็งแรง อย่างกีฬาด้านมวยไทยเนี่ย มันเป็น พูดง่ายว่าระดับประเทศชาติต่างประเทศเขายอมรับ กีฬาเนี่ยมันใช้ความสามารถส่วนตัว ขอโทษนะฮะ กีฬาดีทุกประเภท แต่มวยในตอนนี้ทำรายได้อันดับหนึ่งของโลก
ค่ะ
เข้าประเทศ เพราะอะไรใช้ความสามารถส่วนตัวล้วนอย่างทีมบอลเนี่ยจะต้องมีเยอะใช่ไหม
ค่ะ
ต้องอาศัยซึ่งกันและกันพอเล่นไม่ดีมึงก็โทษกูกูโทษมึงแต่ถ้ามวยเนี่ยความสามารถส่วนตัวล้วนๆ
<chuckles> ค่ะ
ขอให้เชื่อฟังครูเป็นผู้สอนนะ
ค่ะ
สอนให้ทำไงเธอให้เชื่อฟัง เธอก็จะเป็นเด็กที่ดีและเก่ง และเป็นคนดีของครอบครัว และเป็นเด็กที่ดีของสังคม
ค่ะ
ก็ขอเชิญน้องๆหนูที่สนใจอยากจะเรียนมวยไทย ก็มาหาอาจารย์ชาญศักดิ์ได้และครูก้อง
ค่ะ
อยู่ที่ประชาสงเคราะห์ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
เวทีเปิดเห็นใหญ่โต เวทีกว้างขวางลานสบายอากาศสบายนะ
ค่ะ
ไม่แพงนะเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะ เชิญมาได้ มาทดสอบดูนะ
ค่ะ
มาเที่ยวดูก็ได้ มาดูการฝึกซ้อมดูก่อนก็ได้ แล้วก็สมัครเรียน การสมัครไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องมีสัญญา แค่มีเงินมา หนึ่งพัน บาท มาถึงก็เสื้อผ้าไปใส่แล้วก็ซ้อมได้
ค่ะ
ถึงเดือนก็จ่ายกันแค่นั้น แล้วไม่มีหลักเกณฑ์อะไร คือเราไม่มีการเก็บล่วงหน้าหรือเป็นคอร์สไปอะไรไม่ต้อง แบบนั้นเอาเปรียบกับเด็ก อย่างสมมติเราเก็บเป็นคอร์สเนี่ยสามเดือน สามพัน เด็กเรียนได้สามวันคุณก็เสียเงินฟรี สามพันใช่ไหม เพราะนั้นเราเดือนต่อเดือนไปเลย
ค่ะ
แบบนี้แต่ขอเชิญนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กนะที่สนใจ อยากให้ลูกหลานเรียนมวยไทย เชิญมาที่ค่ายมวยศักดิ์รุ่งเรืองได้ยินดีต้อนรับ หรือถ้าไม่สะดวกจะโทรมาเช็คดูก็ได้
ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า
ค่ะ
สามแปดหนึ่งครับหมายเลขนะ ที่เห็นอยู่ข้างบนเนี่ยฮะศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดแปด เก้าสามเจ็ดหนึ่งฮะ
ค่ะ
โทรมาเช็คดูกันได้นะก็ขอฝากถึงน้องๆนะ เอาเวลามาเล่นกีฬาให้เป็นประโยชน์ดีกว่าเวลาไปทำอย่างอื่น เราเป็นเด็กดีของสังคมเถอะเสียสละเพื่อสังคมต่อไปจะต้องเป็นเด็กที่ดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณครูสำหรับผู้ปกครองนะคะที่สนใจแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูตัวอย่างค่ะว่าเด็กๆที่เขามีวินัยขันแข็งแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดเขาทำอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ